โห feeling ดีขึ้นเยอะ ขับ ดูเป็นรถขึ้นเยอะครับก็ ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมครับเสกจาก TunebyAot ครับ ก็วันนี้เราจะพาไปรีวิวตัว เจ้าโช้ค Advance ครับ โดยมีนายแบบเป็นลูกรักวีโก้คันนี้ครับ เป็นรถแข่งพี่โอ๊ตสมัยแรก ๆ เลยครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้ขึ้นดูตรงนี้ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูว่าเป็นคันไหน ก็วันนี้ เราจะเอารถคันนี้ไปทำโช้คที่ Advance สาย 5 เป็นร้านทำโช้คครับ ก็คันนี้จริงๆแล้วมันใส่โช้ค Advance มาแล้ว ตั้งแต่สมัยตอนที่แข่งรถ แต่ มันนานแล้ว ตอนนี้โช้คมันเริ่มจะหมดสภาพแล้วก็คือมันเริ่มเด้ง มันเริ่มกระเด้งกระดอนเริ่มมีเสียงแล้วครับ ก็เราจะนำไป overhaul ใหม่ เปลี่ยนพวกซีลพวกน้ำมันอะไรใหม่หมดเลยครับ ก็เดี๋ยวจะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงว่าจะเด้งขนาดไหนจะอะไรขนาดไหน เดี๋ยวจะมีรูปเป็นภาพตัวอย่างให้ดู ก็วันนี้ก็ขออภัยที่ไม่ได้คาดเข็มขัดครับพอดีเข็มขัดตัวเจ้าเข็มขัดมันยัง ไม่สมบูรณ์รถเป็นรถกำลังเพิ่งทำ ตัวที่เปิดประตูเลยเอาหลุดไปแล้ว มันหลุดไปหมดแล้วตอนนี้คือกำลังปั้นฮะคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันตอนถึงร้าน ครับผม นี่ตอนนี้ก็ถึง หน้าร้านแล้ว ก็จะเป็นทางเข้าครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปในร้าน ร้านก็จะเป็นซอยเล็กๆครับ อยู่เส้นพุทธมณฑลสาย 5 เลี้ยวเข้ามา ใช่ ติดไปหมด รถมัน กระเด้งกระดอนเหลือเกิน โอ้โหนี่เป็นไงอยากโชว์ ปวดพุงครับ ใช่ เราจะมาถึงหน้าร้านตัวร้าน Advance ครับ ตอนนี้ถึงแล้ว ร้านเป็นร้าน Advance ครับ ก็ร้านทำโช้คของพี่เพชร ใช่วันนี้นี่วีโก้ลูกรัก ผ่านศึกมาเยอะ เยอะมาก ใช่ นี่เราจะมาดูโช้คเก่ากันก่อน ใช่ โช้คเก่าก็จะเป็นโช้ค Advance ของพี่เพชรอยู่ นี่ ใช่ แต่อันนี้มันเป็นโช้คชุดแข่ง มันเป็นโช้คของรถแข่ง ใช่ เราก็เดี๋ยวต้องไป สอบถามพี่เพชรอีกทีนึงว่าพี่เพชรเขาจะใส่เป็นตัวไหนให้ หรือว่าจะถอดตัวเนี้ย overhaul เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรยังไง เดี๋ยวตามเข้าไปชมข้างในร้าน เดี๋ยวดู นี่บรรยากาศร้านกันก่อน ใช่มา อ้าวพี่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่เพชรครับเจ้าของร้าน พี่เพชรแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมช่างเพชรครับเป็นเจ้าของ โช้ค Advance ครับผม
ร้านของพี่เพชรเนี่ยพี่เพชรรับทำโช้คของอะไรบ้าง
ครับ เป็น SUV แล้วก็กระบะทุกรุ่นครับตั้งแต่รถยุค 90 ยันปัจจุบันเลยครับ
ก็คือรับหมดเลยทุกอย่าง
รับหมดครับจะเป็น SUV ก็คือว่าพื้นฐานของกระบะได้ทั้งหมดครับ
ใช่ อย่างโช้คอย่างวันนี้ผมเอาวีโก้มา
ครับ
ก็คือรถวีโก้เนี่ยมันเป็นรถของพี่โอ๊ตของคันเก่าของพี่โอ๊ตก็คืออยากจะทำเป็นรถบ้านแล้ว
ครับผม อ่า
อยากจะให้พี่เพชรคือ overhaul โช้คให้หน่อย
ก็คือว่าเหมือนว่ากลับจากสภาพรถแข่งกลายมาเป็น street use หลังถนน่
ใช เป็นรถบ้านเป็น
อ๋อ
street use นิดๆหน่อยๆขอแบบ
อ๋อ
ทรงวัยรุ่นนิยมนิดๆใช่
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับพี่เพราะว่าตรงนั้นเพราะทางร้านเราสามารถ ปรับเซตรีวาลได้ทุกชิ้นส่วนครับก็คือว่าจากรถแข่งแปลงเป็นรถบ้านก็ได้ จากรถบ้านจะแปลงเป็นรถแข่งก็ได้ครับ
ทรงเราจะจัดทรงอย่างเงี้ยเราบอกพี่เพชรเราบอกพี่เพชรได้เลยไหมว่าเราอยากได้เป็นทรงไหนอะไรยังไง
บอกได้บอกได้ครับเพราะว่าโช้คมันเป็น strut ปรับเกลียวครับก็คือว่าสามารถปรับขึ้นลงได้แล้วก็ถ้ามันยาวไปหรือสั้นไปเราก็มีเครื่องกลึงตัดได้เลยครับ
อ๋อของพี่มีครบเป็นเครื่องกลึง
ครบหมด ครบหมดครับ ก็คือว่าจบในที่เดียวสำหรับเรื่องโช้คครับ
อ๋อ ครับผม
ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้าย ก็คือว่า
มาที่นี่จบ
จบหมดครับก็คือว่าไม่ต้องส่งงานที่อื่นครับดัดแหนบ
โอเค
ยกสูงโหลดเตี้ยได้หมดครับจบในที่เดียว ได้ได้
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าวีโก้จะเป็นทรงไหน
ได้ครับผมเดี๋ยวก็
ใช่
มาเปิดดูแล้วกันจาก step รถแข่ง
อ่า
กลายเป็น step รถบ้านต้องโมอะไรเพิ่มมั่ง
อ่า อ่าโอเคเราไปชมกันครับ
โอเค ได้ครับผม
นี่สภาพโช้คของเรา คู่หน้า ดูฝั่งนี้ไม่เหลืออะไรแล้วใช่เพราะว่ามันใช้งานมันหนักหนาสาหัส อันนี้คือโช้คของวีโก้ถูกไหมเว้ย
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งมาดูอย่างแรกเลยครับซีล ก็จะเป็นเมื่อ4 ปีที่แล้วครับพอรูปแบบซีลก็จะต่างกับปัจจุบัน ซึ่งมันมองง่ายว่าโช้คตัวนี้ใช้ไปกี่ปีแล้วครับ
อ่า
ก็เราจะดูได้จากฝาซีลเพราะว่า
ครับผม
ที่ร้านก็จะปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆครับส่วนไหนที่ว่า มันดีอยู่แล้วก็เก็บไว้ส่วนไหนที่ว่ามันยังดีไม่พอก็ปรับปรุงมาตลอดครับ
ครับผม
มองดูได้เลยครับว่าอันนี้ก็จะเป็นซีลกันฝุ่นตัวเก่ารูปแบบก็จะต่างกันครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวปัจจุบันที่เราใช้อยู่ครับ
อืม ครับผม
มันก็จะมี มองเห็นชัดๆก็ แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ
อ่าอันนี้คือเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่พี่
ซีล เป็น อันนี้ตัวใหม่ครับทั้งนั้นเลยครับแต่เดี๋ยวผมหยิบฝาให้พี่วานหยิบฝาข้างบนแท่นกลึงให้หน่อย
อ่าอ๋อ อันนี้ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผม
นี่ครับซีลก็จะเป็นตัวใหม่หมดเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่า เดี๋ยวผมล้างให้ดูคร่าวๆนะครับ
อ่า
แป๊บนึงนะครับ โอเค อันนี้ครับ เหมือนลูกค้าใช้ไปลูกค้า มาจะมาโกหกเราว่าใช้ไป2 ปีปีเดียวบอกโกหกเราไม่ได้หรอกครับเพราะว่างานนี้เราเปิดมาเราก็จะเห็นเลยครับว่าโช้คตัวนี้ใช้ไปกี่ปีละ
อ่า ครับ ครับผม
เป็นรุ่นไหนประมาณไหนครับอย่างแรกเลยแล้วก็
ครับ
ส่วนอย่างต่อไปก็คือเหมือนลูกสูบเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่าลูกสูบที่อยู่ในตัวเนี้ย
ครับ
กับ แผ่นวงแผ่นวาล์วเนี่ยว่าเราเรียงไว้เมื่อกี่ปีที่แล้ว มันก็จะเห็นเลยว่า
ก็คือโชว์เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ความ ถูกต้องครับ
เราจะแก้ไขสิ่งที่มันไม่ดี
ถูกต้องใช่ครับ
สิ่งที่ไม่ค่อย work ก็เปลี่ยนใหม่
ถูกต้องใช่เลยครับเราก็จะเห็นได้ชัดทุกตัวครับว่าตัวไหนเป็นอะไรยังไงครับ
นี่คือสภาพโช้คที่หมดสภาพมากๆที่ต้องกระทุ้งออกกันแล้ว
<laughs>
ใช่ แกนคด
คือดูจากสภาพแล้วไม่น่าเอากลับมาใช้ใหม่ได้ครับ
<laughs>
แต่ดูครับหลังจากรีวิวแล้วจะเป็นยังไงครับเขายิง
อ่ะ
เขายิง ไอ้เนี่ยครับ
ครับ
โมโน ถ้าเกิดว่าเป็นของอย่างพวกผมอะคือยิงเข้าอ่ะใช้บล็อกลมยิงได้ครับ แต่ยิงออกห้ามใช้บล็อกลม
อืม
ต้องใช้ประแจขันออกเพราะมันพวกผมไม่ได้ทำเมคหัว พร้อมจะแก้ไขได้ตลอดเวลาครับ
อืม
แต่ถ้าเมคหัวก็คือว่า ทำแล้วเกลียวหัวนี่มันชอบพัง
ครับก็คือนี้ตอนนี้เกลียวหัวพัง
พังครับพัง
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งตอนที่
บิวเสร็จครับ
บิวเสร็จแล้ว
คันของวีโก้ที่เป็นรถโหลดอีกจุดนะครับ โช้คหลังเมื่อไหร่ที่ดัดแหนบโช้คซ้ายขวาจะยาวไม่เท่ากันครับ ก็คือถ้าเกิดว่าทำให้ตรงเลยอ่ะ ต้องสั้นข้างยาวข้างครับแต่ว่าสำหรับโช้คที่เป็นโช้ค twin ไม่จำเป็น
ครับ
เพราะว่าซ้ายขวาจะ โช้คเท่ากันก็ได้แต่เป็น mono ไม่ได้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่โช้คยาวไม่เท่ากันอ่ะลูกลอยก็จะอยู่คนละจุด พอลูกลอยอยู่คนละจุดปุ๊บเนี่ย ตัวไหนที่ว่าโช้คยาวห้องแก๊สก็จะบีบ ได้น้อย
ครับครับ
เมื่อไหร่ที่ว่าโช้คมันสั้นยุบลงมาปุ๊บ
มันก็จะบีบได้เยอะ
บีบเยอะซึ่งมันก็จะไม่ได้
อันเนี้ยไอตัวโช้คเนี่ยคือมันเป็นมาตั้งแต่โรงงาน
โรงงานแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นรถ
อืม
standard มันก็จะไม่มีผลครับแต่เมื่อไหร่ที่เป็นรถโหลดและดัดแหนบเป็นหมดครับเป็นตั้งแต่ ไทเกอร์ไมตี้ วีโก้เลโว
เป็นหมดเลยตั้งของโตโยต้าคือตระกูลไฮลักซ์
เป็นหมด เป็นหมดคือพูดง่ายๆว่า เป็นทุกรุ่นที่เป็นโช้คไฟพี่
ก็คือโชคไฟก็จะคือจะเอียง
ไฟอย่างนี้ถูกต้องครับ
ซ้ายขวาจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับแต่ว่าคือถ้าเมื่อไหร่ที่ว่า ยิ่งยาวไม่มีผลยิ่งสั้นยิ่งมีผลครับเพราะช่วงยุบมันบังคับ
ก็คือเอาง่ายๆคือรถโหลดอาจจะมีผลเยอะเลย
มีผลเยอะครับเยอะเยอะ
รถโหลดจะมีผลเยอะ
มีผลเยอะมากวันนี้ได้ไม่เห็นวิธีการซ่อมโช้คจะได้ไม่บ่นเจ้าของร้านว่าทำไมเจ้าของร้านซ่อมช้าช้า
<laughs>
<laughs> เพราะเจ้าของร้านทำเองทุกอย่างครับ
เพราะว่าเราทำเองทุกอย่าง
ใช่ครับ บอกให้อยากรีบก็ได้นะเดี๋ยวผมให้ลูกน้องผมทำให้
เป็นโช้ควีโก้ของเราที่เมื่อกี้ที่พี่เพชรบอกว่าสั้นข้างยาวข้าง ซ้ายขวาจะไม่เท่ากันนี่ตั้งเท่ากันเลยนะข้างหลังนี่เท่ากันเลยนะ
ครับ
ตัวแกนไม่เท่ากันใช่หัวยาวไม่เท่ากันก็คือถ้าใส่กลับด้านปั๊บ ข้างหนึ่งก็จะ มีให้ยืดหยุ่นได้น้อยอีกข้างหนึ่งก็จะเยอะใช่แต่ถ้าใส่ให้มัน ถูกข้างแล้วอ่ะทีนี้มันก็จะระยะเท่ากัน
เพราะว่าเวลาสั้นยาวมักจะเหมือนก็จะบีบลูกลอยมาอย่างเงี้ยครับ
อ่า
พอถ้าเกิดว่ามันเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่
เวลาไปใส่รถอ่ะสองข้างไม่เท่ากันลูกลอยก็จะเหลื่อมอยู่อย่างนี้ครับ
อืม
แต่ถ้ามันเท่ากันปุ๊บลูกลอยก็จะอยู่เท่ากัน
อ่า
มันก็จะทำงานได้เสมอกันสองข้างครับเท่ากันสองข้างแต่เมื่อไหร่ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยฝั่งนี้ก็จะยุบเยอะเพราะว่า
อืม มันก็จะรถมันก็จะยุบยาบ
ถูกต้องก็มันก็ไม่เชิงว่ายุบยาบแต่ฝั่งนี้เวลาเลี้ยวมันจะยุบได้เยอะกว่า
อ
พอลูกลือยมันอยู่คนละจุดกันครับ
ม อื
มันต้องย้ายให้มาอยู่จุดเดียวกัน
ม ครับ
มันก็จะยุบได้เท่ากันครับ
ได้โอเค นี่แต่เราไปดูตอนเสร็จ จริงๆแล้ว
<laughs>
เพราะความรู้แน่นๆเลยวันนี้มาพามาชม โอเค ของเรานี่เสร็จเรียบร้อย กำลังขับรถกลับร้านครับร้าน TunebyAot ของเรา ก็นี่จากที่ได้ เปลี่ยนโช้คมาเรียบร้อยแล้ว โห feeling ดีขึ้นเยอะ ขับ ดูเป็นรถขึ้นเยอะครับก็คือมันจะไม่แข็งเหมือนตอนแรกเพราะว่าตอนแรกที่เรามาโช้คมัน พังไม่มีน้ำมันเลยข้างหนึ่งแล้วก็โช้คหลังใส่กลับด้านมาอย่างที่พี่เพชรเขาบอกว่าโช้คหลังอ่ะถ้าใส่กลับด้านมามันจะ ช่วงยุบช่วงอะไรมันจะไม่เท่ากันก็คือตอนนี้ใส่ถูกด้านเรียบร้อยแล้วก็โช้คหน้าอัดน้ำมันใหม่โช้คหลังอัดน้ำมันใหม่ เปลี่ยนซีลใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่โอเวอร์ฮอนใหม่ทั้งตัวเลยดีกว่า <coughs> ก็ ดีขึ้นเยอะใช่ขับเนี่ยอันเนี้ยขึ้นสะพานขึ้นอะไรก็ สบายนุ่มๆหน่อยเพราะว่าเรา request ไปว่าขอเป็นรถบ้าน ใช่ขอเป็นรถบ้านแบบใช้งานชีวิตประจำวันใช้ทั่วไปครับ ดีขึ้นเยอะ โอเคเลยชอบมาก ก็ ต่อไป EP หน้าเราจะไปไหนก็รอติดตามชมกันได้ที่เพจ TunebyAot ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ผมชื่อเพชรครับ เป็นเจ้าของร้านโช้ค Advance ขอฝากร้าน Advance ไว้ในแบบการตัดสินใจของใครหลายคนนะครับ ว่าสนใจเรื่องโช้คไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 081-104-4091 นะครับ หรือว่าติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเพจก็คือว่าจะมีพี่เขาดูแล แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะยิงตรงหาผมก็เบอร์ 081-104-4091 ได้เลยนะครับ add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ